ไหม
เฮ้ยเจอก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามา ส่งแบนไอหนึ่งเงินกันดีกว่านะครับ ดูครับที่หนึ่งเงินของเรานะครับ โอ้โห เดี๋ยวคุณสังเกตดูดีนะครับ เดี๋ยวคุณรอดูดีๆนะว่า
แม่ง
ที่หนึ่งเงินมันจะโหดขนาดไหนนะครับ
เอาเอาเอา เอาคิดไปเอาคิดไป
คุณดูลักษณะมันนะอ่ะขอคิดหน่อย คุณดูที่หนึ่งเงินครับโอ้โห
อะไรดิวถ่ายโปรอะดิว
เออใช่สายโปรอยู่ ดูครับดูครับ ดูครับดูครับโอ้โห
ที่หนึ่งอะฮะอีตัว G O
ที่หนึ่งเงินไอ G O N O A S นะครับ
โกโนฮะโกโน
ใคร ใครที่ได้ได้ดูคลิปผมแล้ว แล้วอะไรนะครับ จำชื่อมันได้ก็ฝากไปแบนมันหน่อยนะครับ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาคลิปนี้ส่งมาให้ จี เอ็ม ให้ดูหน่อย
โอเค
พอดีส่งไม่เป็นฮะส่งไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ ครั้งนี้เพื่อนผมมันปา
เซิร์ฟอะไรวะดิว
ขอปืนเนี่ย
ระเบิดกันครับ
ขอปืนในตำนานหน่อย
ไม่ทันแล้วไม่ได้เปลี่ยน
เซิร์ฟอะไรวะดิว
เริ่มสามยี่แปด เดี๋ยวคุณดีนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกับตากล้องดีกว่าเดี๋ยวมันโผล่มาหาผม
เดี๋ยวผมอยู่อย่างนี้นะครับคนดูนะครับ อยู่อย่างเงี้ยนะครับ คุณเขาดูดีๆนะครับ
นั่นแหละไอไอไอลูกซองหายลูกซอง
ลูกซองครับ
บางทีมันก็ไม่ใช่ลูกซองฮะ
จะยืมไปตะเลอร์ตะล่าให้มันให้มันดูครับดูนะครับ
โปรเทียมเกินไปผมยืมโปรมาใช้ล้อเล่น
ดูครับ โอ้โห
ไอ้นี่เห็นไหมเห็นเห็นมันดักไหมฮะเห็นมันดักไหม
เอาอีกแล้ว เห็นไหมครับเห็นมันดักไหมครับปาระเบิดดักเลยครับ
ต้องต้อง
ดูครับนี่ครับ
ลืมถ่ายตอนรอบต่อ
นี่ครับและองุ่นเหมือนกันครับ กระโดดมายิงเลยครับ โอ้โห โหดเวอร์
โอ้ย
ดูครับดูครับ แต่ละคนนะ โหดจริงๆครับ ไม่รู้เรียนมาจากสำนักไหนกันนะครับแหม โอเค
มันคือแบบตาทิพย์อะฮะสามตาตาที่สามอะรู้จักมันตรงหน้าผากอะการ์ตูนในแก๊งการ์ตูนนะสามตาปฏิหารย์ฮะ
ดูครับนี่ครับ นิก
<laughs> อ้าวสายมืออะมันโดดแท้
โอเคครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาดูคนเล่นกากกันนะครับ ไม่มีทาง
มาประจานโปฮะ
ไม่มีทางเล่นมันประจานโปรนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ